แกงเห็ดพี่น้องนี่
ยังดำๆเลย
ได้
เห็นหมวกขาวนะ
เนี่ย
เขียวแตกเลย
อ๋อไม่เตะแล้ว
นางแต่ขาน่ะดีขาอยู่
แกงหัวยังไงเลยพี่น้อง สิล้างก่อนบัด
เพราะว่า
ดึงเอารถ
ยังใหม่ใหม่ติด เฮ้ย
กินข้าวปลาครับมื้อนี้ มากันสามคนครับบ่าวนิ้ว อู้บ่าวเขียดจ้างมาแล้วพุ่น หาพี่น้อง ล้างเห็ดก่อนครับ ละโงกเหลืองครับ
คือได้ใครปะ
ก็ดอกบานแล้วพี่น้อง ก็ไปแกง ก็ได้สำนีนะครับ ไข่ละโงกครับ
เป็นตุ้มที่เห็นหรือ
ไม่เห็นแล้ว สองดอก เกิด อยู่อันหากว่ามัน เพิ่งพี่น้อง สองดอกครับ สวัสดีครับผมพอกันอีกแล้วพี่น้อง นอนโคกอีกครับมื้อนี้แต่ว่าพิเศษก็ทุกมื้อนะครับ แกงเห็ดเห็ดอยู่ป่าเห็ดแกงเห็ดครับ
มีละ มีละงาก
<laughs>
คนละคำครับ อืม
นี่ เบาเขียดนอน
เห็นเลย อืม
นะพี่น้อง วันนี้มันน้ำเดือดแล้วดิ
จัดเลย
โอ้ ถ้วยบักใหญ่นึงวันนั้นว่าสิแกงน้อยเดียวว่าซั่น
เป็นบอกไงเนี่ย เนี่ยบอกดอกนั่นมาใส่ใส่อาจารย์
เห็ดมันออกข้างในนะ
เกี่ยวปลาร้าครับพี่น้อง
อ๋อหวานนี่มันออกไปทั่วเลยเหรอ เนี่ย ครับ ข้างในมันปลาตำ
แกงเห็ด
ปลาใหม่มันต
หัวบ่มีดอก
บ่มีหรอก มีแต่จังสีละ
หวานเนาะ
ำนี่พากันไปหาใจกันได้มาเก่ง